狐狸、熊和狮子、จิ้งจอก หมี และสิงโต。在找到猎后，狮子和小熊他们在战斗中互相挑战，以查看两者两者中哪一个会被捕食。หลังจากพบกวาง สิงโตและหมีน้อย พวกเขาก็ท้าต่อสู้กันเอง เพื่อดูว่าใครจะได้กินกวางตัวนี้。一直经过的狐狸看到他们在战斗中精疲力尽，中间放着小绿，抓住它，平静地从他们之间掠过。จิ้งจอกที่ผ่านไปมาเห็นว่าพวกเขาหมดแรงในการต่อสู้ โดยมีเหยื่อกวางอยู่ตรงกลาง จิ้งจอกคว้ากวางไว้ และเดินผ่านหมีและสิงโตที่นอนหมดแรงไปอย่างสบาย。熊和狮子都精疲力竭，力竭，没有力气起床，喃喃地说：“真是可惜，我们付出了如此多的努力和艰辛的努力，以智一切都留给了狐狸ทั้งหมีและสิงโตหมดแรงลุกขึ้นไม่ไหว และบ่นว่าน่าเสียดาย เราได้ทุ่มเทและทำงานหนักมาก แต่ทุกอย่างให้จิ้งจอกเอาไปจนหมด 道德通过自私而不愿分享，我们会失去一切。คติธรรม หากมีแต่ความเห็นแก่ตัว และไม่เต็มใจที่จะแบ่งปัน เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ